สวัสดีครับพบกับช่องลุงอยากเล่นช่อง YouTube ที่จะมาสตรีมเกมตามใจที่ลุงอยากเล่นนั่นเองครับวันนี้ลุงจะมาเล่นเกม Exit 8 นะครับก็อธิบายเกมสั้นๆง่ายๆได้ใจความอย่างนี้นะครับก็คือ เกมนี้เราจะต้องจำระหว่างทางนะครับถ้าเราเจอสิ่งที่ผิดปกติไปจากเดิมเนี่ยเราต้องเดินย้อนกลับมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เจอสิ่งผิดปกติเลยเนี่ยให้เราเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราเคลียร์ได้อย่างเนี้ยครบ8ชั้นนะครับ เราก็จะจบเกมเคลียร์นั่นเองครับแต่ถ้าเราทายผิดนะครับมันก็จะกลับมาเริ่มชั้น1ใหม่เลยนะครับลุงจะเริ่มเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ต้องมาจำก่อนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ลุงครับช่วยผมจำด้วยนะลุง โอเค ไปหมานะครับ คนลุงถือกระเป๋า ถือมือถือ ไปอย่างนี้ลูกตานะครับ Security Camera in Operation นะครับ ลุงก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับไปต่อเลย No smoking นะครับ ห้ามสูบบุหรี่นะครับป้ายแดงนะครับบุหรี่แดงกล้อง โอเค กล้องหนึ่งนะครับแล้วก็ไปขวาต่อ keep left เอา ขวา left ไม่เป็นไรครับ left ก็ left นะครับตอนนี้ ไปต่อเลยนะครับ1 2กล้องนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับมีสิ่งปกติไหมถ้ามีสิ่งผิดปกติจากที่เราจำเมื่อกี้นะครับให้เดินย้อนกลับนะครับแต่ถ้า ไม่มีสิ่งผิดปกติเลยก็เดินสวนต่อไปได้เลยนะครับ โอเค นะครับดูซ้ายดูขวาป้ายครบไหม ว่าไงครับลุง โอเคลุงไม่น่ามีปกติอะไรนะครับ ยังคงไม่เล่นเราหรอกมั้งรอบแรกนะครับ คิดว่านะครับ ไม่น่ามีสิ่งปกตินะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ No smoking มันขัดใจจริงๆเลยคลิปเล็บเนี่ย โอเคไป ลุงก็จะบ่นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ไหนไปต่อ มันมีบอกไหมเนี่ยว่าถึงชั้น2ชั้น3แล้วว่าเราทายถูกทายผิด มีไหมมีสิ่งผิดปกติไหม Exit 8 เอ๊ มันจะไม่มีจริงเหรอ เอ๊ เอ๊ะ ไม่น่ามีนะครับ ไปต่อเลยแล้วกัน No smoking เหมือนเดิม อ่ะ ไปต่อ มันมีบอกไหมเนี่ยว่า ถึงไหนแล้ว เอา อ๋อ นี่ ศูนย์ อ๋อ เมื่อกี้ หรือว่าเมื่อกี้เป็นการลองนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลย ดูซิ no smoking ลุง ป้าย ประตู ไฟ 1 2 3 4 5 6 7 อาจจะป้ายมี7อัน 7 8ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะครับ ป้ายก็เหมือนเดิม อ๋อ วิ่งได้กดชิป โอ้โห เพิ่งจะรู้ อ่ะ ไปต่อเลยนะครับ อ่ะ ชั้นหนึ่ง อย่างนี้คือเรามาถูกต้องนะครับ เรามาเริ่มชั้นหนึ่งเลย ไปถ้าไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนถึงครบ8ชั้นได้เราก็เคลียร์เกมนั่นเอง ไปดูซิ ลงถือเหมือนเดิม ป้ายเหมือนเดิม ดูแล้วไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะครับ โอเค เรารีบวิ่งไปเลยนะครับ ถูกต้องนะครับ มาชั้น2แล้ว เฮ้ย หรือเราจะเคลียร์เกมในรอบเดียว ก็เป็นไปได้นะครับเนี่ย โอ้ ลุงก็มีความสามารถเหมือนกันนะ เอ๊ะ ป้ายก็เหมือนเดิม ลุงก็เดินมาเหมือนเดิม เอ๊ะ เอ๊ะ มองหน้าผมมะเนี่ย มองหน้า เอ๊ะ ที่ผ่านมาลุงมองหน้าเราปะ เอ๊ะ คิดว่าน่าจะผิดปกตินะครับ ขอเดินย้อนกลับแล้วกัน ปกติไม่เคยมองหน้าเรานะ ถูกต้องนะครับ มาชั้น3แล้ว เอ้ย หรือว่าลุงจะ ก็มีความสามารถนะเนี่ย น่าจะจบในรอบเดียว มีสิทธิ์นะเนี่ยครับ เอ๊ะ ป้ายเป้ยก็ถูกหมด เอ๊ะ ลุงถือกระเป๋ามือขวา มือซ้าย ถือโทรศัพท์ น่าจะปกติมั้งครับ ดูป้ายก่อน ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะ อันนี้ช่องระบายลม2อันใช่ไหมประตู3โอเค ไปต่อเลยนะครับ รวดเร็ว มาชั้น4แล้วครับ โอ้ เกมนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ ไป ไม่ได้ยากเลย ยากกว่านี้มีอีกไหม Exit 8 ไหนดูซิ ไปเหมือนเดิม มือขวามือซ้าย ดูระบาย2ช่อง ประตู มันจะเล่นง่ายกับเราเกินไปหรือเปล่า ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับ ไปต่อเลยแล้วกัน ชั้น5แล้วครับ โอ้ย ไม่ยาก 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 ยากกว่านี้ เห็นอะไรไหมครับ ตรงผนังน่ะ มีคนเนียนๆครับ เห็นไหม เห็นไหม นะครับ มีคนเนียนอยู่ <laughs> จะรั่วเกมนี้จริงๆนะ <laughs> โอ้โห คิดว่าเนียนมากมั้ง โอ้โห ไปย้อนเถอะ อย่าไปเข้าไปใกล้เขาเลยครับ ให้เขามีความสุขกับ การ อยู่ตรงผนังมา ชั้น6แล้ว ชั้นนี้แล้วก็อีก2ชั้นเราก็จะเคลียร์เกมนะครับ แหม ครั้งเดียวก็จบได้นะ 1 2 3 1 2 ป้าย ครบ ไปดูซิ มองเราไหม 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 ไม่มองเรา ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะ เอ๊ะ เหมือนเดิม ตัวอักษรเหมือนเดิม โอเค ไปต่อเลยครับ ชั้น7ชั้น6 เอ้า เอ้า ผิดตรงไหนอะ ไม่ได้ยากเลย ยากกว่านี้มีอีกไหม ลุงขอถอนคำพูดนะว่าเกมมันง่ายนะ เอาใหม่ ลุงตั้งใจ ลุงตั้งใจ เมื่อกี้ผิดตรงไหนบอก คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ไปต่อ รอบแรกมันคงไม่มีอะไรผิดเลยมั้ง น่าจะถูก ต่อเลย จริงด้วย รอบแรกมันคงไม่เล่นเราหรอก ชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งใหม่นะ เฮ้ย ลุง เข้าใจนะครับว่า เฮ้ย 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 เหมือนจะวิ่งตามเรานะครับ <laughs> ไปเลยไปดีกว่า ไม่เสี่ยงดีกว่า โอเค ชั้น2ครับ อย่างนี้แหละ ขอให้เจอสิ่งปกตินะครับ จะง่ายขึ้นเยอะเลย หนึ่ง สอง ประตู สองบาน เอ้ย สามบานนะครับ เอาใหม่ โอเค กล้องมีหนึ่ง สอง กล้องตรงนั้น 3ตัวนะครับ อันนี้ เหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรผิดปกตินะ ป้าย โอเคนะครับ ไม่น่ามีอะไรผิดปกตินะ ไปต่อเลยแล้วกัน โอเค ชั้น3นะครับ รวดเร็ว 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 ท่าเดิมเดิม เฮ้ย รอบนั้นมันผิดได้ยังไงนะ กล้อง 3 1 2 3 ไฟ คงไม่เล่นไฟหรอมั้ง มองเราไหม มองเราไหม ไม่มองเรานะ ป้ายนี่มันจะไม่เล่นอะไรเลยใช่ไหม เพราะว่าไม่เคยมีป้ายผิดเลยอะ เอ้ย ป้ายไม่เคยผิดเลยนะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฮันแน่ โอเค รู้เรื่องนะครับ ลูกตานะครับ เมื่อกี้ มันหลบสายตาเรานะครับ ลูกตาเมื่อกี้ เอ้า ไม่มีอะไรนะ ลุง ชั้น4ต่อครับ จะไปยากอะไร หนึ่ง สอง สาม ลุงก็เดินเหมือนท่าเดิมเลย Exit 8 นะครับ 8/8 นี่ก็เหมือนเดิม ช่องระบายมี2รูนะครับ แล้วก็ประตู สีป้าย เอ๊ะ ตั้งใจดูดีๆครับ ตั้งใจดูดีๆ หนึ่ง สอง เอ๊ะ คิดว่าไม่น่ามีเนี่ยมาไหม มาไหม มองไหม ไม่มีนะครับ ไปต่อเลย ชั้น5นะครับ ชั้นเดียวเราก็จะกลับไปเหมือนเดิมแล้ว ดูสีแป๊บ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ มันมีรูระบายตรงนี้ด้วยเหรอ ไอช่องเนี้ย หนึ่ง สอง น่าจะมีมั้ง ไม่ได้ลุงก็ไม่ได้จำเหมือนกันนะ อ๋อ ต่อไป ป้าย No smoking ป้ายบนนี้ช่องระบาย มี2รู ตรงนี้ โอเค ไม่น่ามีหรอก ไปต่อเลย เอ้า โห น่าจะยาวนะครับ <laughs> ไป ลุงขอโทษนะ มีอะไรคอมเมนต์นะ ลุงก็เล่นครั้งแรกเหมือนกัน เมื่อกี้มันผิดตรงไหนอะลุงไม่เข้าใจเลย คงต้องจำไฟแล้วมั้งเนี่ย รูตรงนี้ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11 12 12 ไฟมี 12เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มีน้ำ <laughs> โอ้โห กลับเลยครับ กลับเลย โอ้โห เอาซะลุงตกใจเลยนะ ลั่นเลยเมื่อกี้วิ่งเลย ลุงถึงไม่อยากเล่นเกมผีครับ ไม่น่ามีอะไรนะครับ ป้ายมาดูป้ายอะ หมาเหมือนเดิม ประตูประมาณนี้ ช่องระบายอากาศ ไฟ เนี่ย เอ๊ะ ไม่น่ามีอะไรนะครับ ไปต่อเลย ชั้น2แล้ว จึ๊บ ลุงยังเดินมาเท่เหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ไฟ เอียงซ้ายเอียงขวา ขนาดนี้ โอเค ย้อนกลับเลยครับ บอกแล้วว่าลุงเกมนี้มันก็ ธรรมดาธรรมดาครับ หนึ่ง สอง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ก็ปกตินะ ท่าเดิมเนี่ย มองเราไหม ประตูมันเล็กลงไหมครับเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม หรือผมคิดเอง หรือว่าลุงคิดเอง ตัวหนังสือมันจะอยู่ตรง นี้ใช่ไหม กระเบื้องที่ตัดที่3ลุงว่าประตูเล็กไปนะ ไงดีนะเอาละ ลุงกล้าประตูเล็กไป ไปต่อเลย เชื่อลุงชัวร์ เอา ผิดเหรอ ไม่ประตูถูกแล้ว โอ้หลอนไปแล้วเนี่ย โอ้ยมันเล่นลุงแล้วเกมนี้ ป้ายมี6ป้าย โอเครอบแรกไม่น่ามีอะไร ไปต่อเลยครับเอาใหม่ เดินมาถูกต้องป้ายมี6ป้าย มี3 ชั้น3โอเค ตึบตึบตึบมองเราไหม มองผมไหม ไม่ได้มองลุงโอเค เช็คป้ายนะป้ายมี6นะ ล็อกลอน โอเค ปึ๊บ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะเสียงอะไรอะ โอ้ ไม่หลอนนะครับแต่เล่นลุงสะดุ้งเลยนะ โอ้ยมีเล่นเสียงนี้ด้วย เอาแล้วลุง จะเอาไงดี ไฟ ดูระบาย มองไหม มองไหม ไม่มองนะโอเค ไปต่อไปต่อ ดูระบายมี2เฮ้ย อาจารย์อาจารย์ อาจารย์โอเคพอแล้วไม่เล่นเยอะ เดี๋ยวมีอะไรโผล่มาเดี๋ยวสะดุ้งอีก ไปชั้น3 สืบ ลุงก็เดินมาเหมือนเดิม ป้ายมี6ป้าย3โอเค Exit 8ยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะครับ โชคดีครับ ดูไม่มีอะไรนะ ดอกซาลอน มีรูปคนรูปลูกตา ฟังคอนเสิร์ตโอเค อันนั้นแหละมีไหมไม่มีนะ ไม่เล่นเรานะ โอเค โอเคไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับไปต่อได้เลยชั้นที่4ลุยลุยลุย แงบ ยังมาดเข้มเหมือนเดิมนะ 1 2 1 2 1 2 3มองเราไหม มองเราไหม ชุดเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง เคลียร์นะครับ มาดูนี้8เดือน8ป้ายข้างบน ตู ตัวเหมือนเดิม ดูป้ายนะ มันจะไม่มีอะไรสองรอบจริงเหรอ จริงหรือเปล่า คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะครับลุงไปเลยแล้วกัน จริงด้วยนะครับโอ้ไม่มีอะไรสองรอบติดเนี่ย สู้มีดีกว่านะ <laughs> จะได้ง่ายกว่า 1 2 3 1 2 3ประตู3ช่องระบาย2ดูลุงก่อน มาดูลุงก่อนเลย มองแล้วไหมมองแล้วไหม เหมือนเดิมนะ โอเคดูป้าย นะ โอเคกลับได้เลยครับ ในที่สุดชั้น6แล้วครับ ให้กำลังใจลุงหน่อยนะ1 2 3 1 2 3ประตู3นะครับช่องระบายลม2มองเราไหม ถือเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ได้มองเรา ประตู3โอเค ไปก็ exit 8นะ ปึ๊บ ตุ๊กตาไม่มี ปึ๊บ ล็อกซาลอน นั่นแหละ มีไหม ต่อนะ เกมเหมือนจะง่ายนะทำลุงหลอนหลายทีนะ เอ๊ะมันไม่มีอะไรจริงเหรอ ไปดูสิ ก็ไม่น่ามีอะไรนะ เอ๊ะชั้น6เราคงไม่ลูปเดิมนะ อุ้ย กลับเร็ว กลับเร็วกลับเร็ว โอ้ย โอ้โห โอ้ยเล่นอย่างนี้หัวใจลุงจะวาย 1 2 3 3เล่นยันวินาทีสุดท้ายเลยเมื่อกี้ น้ำลายจะไหลลุงพูดแล้ว อ่ะ1 2 3ประตูช่องระบาย2เด็ก ที่เดินมาก่อนเลย สวัสดีครับ เดิมนะเหมือนเดิม โอเคไปต่อได้นะ Exit 8 ประตูประตูประตู โอเค 2มีอะไรไหมเนี่ย1 2เฮ้ยเรามาชั้น7แล้วนะ ให้เราผ่านง่ายๆจริงเหรอ ไหนลุงลองแบบ ดูดีๆอีกสักรอบแล้วกันนะ โอเค ไม่น่ามีนะ ชั้น8ชั้นสุดท้ายครับ โอ้ยมามามา เออ เออ สวัสดีครับ ไม่ยุ่งนะไปนะ จบแล้วหรือเปล่า เอ้า เอ้า มาให้อีกรอบอ่ะ เอ๊ะทำไม โอเค ได้ ไม่เป็นไร มีไหม เอาแบบเปี้ยงๆแบบเมื่อกี้ดิ โอ้เสียงเท้าลุงนะ อ่ะมาดูป้ายก่อน สมายพิสมายอ่ะเหมือนเดิม ล็อกซาลอน ประตู ห้อง ตึ๊บตึ๊บ ไม่น่ามีอะไรนะ จบแล้วหรือเปล่า เอ้า เอ้าพลาดอะไรตรงไหนไปอ่ะ เอ้า